สวัสดีจ้า วันนี้ย่ายุ่นก็มาเก็บ ยอดขี้เหล็กเก็บดอกขี้เหล็กกับน้องสาวโอ้ยยอด ได้แดงแต่เนาะ <laughs> เก็บดอกมัน
นี่ดอก
อืมดอกงามกำลังงามๆเป็นจูมเนาะ
อืม
เออ นี่แหละวิถีชีวิตของ ชาวอีสานบ้านนอกบ้านนาจ้ะพี่น้อง หากินจังสี่ละ
ผักกินหญ้าไปสิ <laughs> กินผักกิน <laughs> หญ้าควาย
<laughs> โอ้ย กินผักหญ้าหญ้าให้กล้วยให้งัวซะ
<laughs> กินผักกินหญ้า
<laughs> หากินผัก หาเก็บเห็ดหาเก็บผักขี้เหล็กแกงดอกขี้เหล็ก
เฮ็ดบ่ออกเฮ็ดบ่ออกเลยมาเก็บ
อืมเห็ดเศร้าออกแล้วพี่น้อง
ดอกขี้เหล็ก ปีนี้แล้ง
ก็เลย เออก็เลยหากินใบใหม่ใบไหล
อ่ะ
<laughs> ดอกใหม่ดอกขี้เหล็กที่มัน มันแห้งแล้วเนาะมันก็สิเศร้าออกตัว
เอา ปี
ฮะ
ปีกายยังออกอยู่
อันแรงๆจังซี่บ่แห้งๆจังซี่บ่ โอ้ มันสิเป็นหลีออกคือสายแห้งปานนี้มันออกได้มันก็เก่งแหละจ้ะเห็ดก็ได้ ย่างหาเบิ่ง ยอดมันอีกก่อน เก็บอยู่หั่นละดอกมัน นั่ง ลิอยู่หั่นละ อืม ชม บรรยากาศชมวิว ธรรมศาสตร์บรรยากาศบ้านๆนำกันพี่น้อง โอ้นี่ได้ยอด ต้นหนึ่ง ยอดแดงๆหนึ่งได้หรอวะนี่ โอ้ยต้นนี้คือยอดแดงเลย ไปตื้มกัน โอ้ย เล็กเนี่ย เห็ดเจ้าออกกับพากันหาเก็บผักขี้เหล็กเอาตัวนี้มันแม่นผักขี้เหล็กอยู่บ่คือเป็นจังซี่ เมื่อดม เอา ผู้เลาะหาเห็ดกะ หา <laughs> พวกนี้มาหา ยอดขี้เหล็กดอกขี้เหล็ก ว่าได้หาเห็ดดิ พูนพากันไปหาเห็ด
ขึ้นมาอยู่นอนนี่แหละที่ว่างนึงก็ว่าไปอยู่ตรง
ไปนี่แม่แม่นยอดขี้เหล็กบ่นี่
แม่น
มันคือเป็นใบมนๆ
โอ้ยมันแดงซื่อ
บ่ ไผว่าหันไอ้กบบ่ โอ้ เอาเดี๋ยวใส่ยังไงบ่นี่ ไปกองเอาต้นนั่นได้ใครอยู่ยอดมันงามอยู่ต้นนั่น นั่น ต้องหาไม้เกาะเอากองเอา หากินดอกไม้ใบไม้ดอกไม้ <laughs> ปานบ่งเนาะบัดนี้เนาะ เป็นบ่งเด้บัดนี้ อืมแห้งๆก็ฮู้จักพากันมาหาเก็บอัน เห็ดเนาะ
ก็เฮียนเขาอยู่นี่
บ่
มันขึ้นมาอยู่ที่
โอ้ อืม โอ้น้ำเล็บแมวค่ะแม่นเห็ดบวกออกอยู่ อุ้มน้ำเล็บแมวนี่คือย่ายุ่นคืออดกินเลย <laughs> นี่กันอยู่ในอุ้มน้ำเล็บแมวนี่ บ่มีปัญญาเอาน้ำเพิ่นดอก อืม พู้นมากันหาเห็ด อืมยอดต้นยอดงามอยู่พี่น้อง วางไว้ก่อน เอาจะเก็บอีก วางไว้นี้แหละ อืม อืมคันแม่นตัดกับโป่งไม้ก็งามอยู่ยอดมัน ส่ำนี้ก่อนนะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ